เจริญพร เอฟ ซี ผู้ติดตามผู้ถาเบิง ผู้ค่อย มื้อนี้ วันที่ ยี่สิบ บ่แม่นยี่สิบหกแล้วพี่น้อง ปู่ขุนกับบ่ได้ จัดคลิปรัฐบาลโดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือจัดคลิปรัฐบาล มันสิเป็นโค้งไปแล้วแม่พี่น้อง มันก็สิปล่อยไปเลยมันก็สิหมดตั้งหัวปีเนาะแต่ว่า ลาวกับน้อย ลาวพัฒนากับ ลาวสามัคคีกับฮานอยได้คู่มือเห็นคู่มือดอกพี่น้องเนาะ รัฐบาลนี่ห่างไปโดนแน่ ของเกาหลีก็บ่ทันเห็นมา แต่ว่าอิสราเอลมาแล้ว มื้อนี้ปู่ขุนก็เลยสิได้ เอาของ พญานาคเลยพี่น้องมาลง ให้พี่น้องเห็นนะให้พี่น้องเบิ่งเด้อสอง เอาลงในแผ่นเดียวนี่ใน สุด ในคลิปเดียวสองสุดเด้อพี่น้องเด้อสองคลิปพี่น้อง ลงในแผ่นเดียว ให้เบิ่งเอา พิจารณาเอา ตัวได้มักกะจัดตัวได้คัดกะพานเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิมีเลขเคียง เลขเคียงเลขวิ่งก็เป็นตัวอันเดียวกันเลยเพิ่นให้จัดจังสันเพิ่นจัดมาแบบนั้นเนาะ คือว่าก็ได้มาแล้วแต่ว่าหังบ่ทันลงกัน สุดหนึ่งลงไปแล้วพี่น้อง ยังสุดสองสุดสาม วันนี้ลงสุดสองสุดสามเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าให้เลขวิ่งมาเพิ่นให้แต่เลขเคียงมา เอาเลขเคียงเนาะพี่น้องเนาะ จัดไปเลยเลขเคียง เลขเคียงสามตัวเพิ่นจัดมาให้ อันนี้สุดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นสุดที่หนึ่งนี่ สุดที่หนึ่งเขียนไว้พี่ดอกสุดที่หนึ่งนี่ สุดหนึ่ง บ่เขียน เอฟ ซี ก็สิงงเนาะต้องเขียนให้เห็น สุดหนึ่งพี่น้อง รัฐบาลบนล่าง เพิ่นให้เลขให้นั่นมาสามตัวพี่น้อง เพิ่นให้ซ้ำวิ่งล่ะพี่น้องเนาะจัดเอาเด้ออยากวิ่งตัวใดก็วิ่ง เพิ่นเป็นเลขเคียงเพิ่นเขียนให้เป็นเลขเคียงตัวนี้มาพี่น้อง เลขเคียงมี สอง ก็วิ่งก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะมาสอง สาม ห้า เนี่ย เป็นเลขวิ่งรูดก็ได้เนาะเป็นเลขจับ สามตัวเลขก็ได้นั่นจัดเลยก็ได้ เป็นคู่ สามตัวเลขก็ได้เป็นเลข สิไปหมุนไปยังกะ แล้วแต่ เอฟ ซี เนาะมันจัดมาจังสี่ สามตัว เป็นสามตัวเลขก็ได้ เมื่อก็ไปชวนตะกล้องเนี่ยเป็น จับสามตัวเป็นเลขก็ได้นี่ เอาไปหาจับลอตเตอรี่เลขก็ได้นี่ หกประตูยังก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ มาแบบนี้ก็จัดไปแบบนี้เนาะ คือส่งมาแบบนี้เด้ก็มีเลขสามตัวนำพี่น้อง จัดเอา จับคู่บานี่จับคู่ มีบ่หลายดอก สุดนี่สุดที่หนึ่ง สุดหนึ่งนี่ มี จับคู่ มีอยู่สี่คู่พี่น้อง จัดลงอันเดียวเลยเนาะจังจัดสามตัวนำสี่คู่ เลี่ยงกันไปเลย ห้าสอง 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 ห้าแปด ห้าสองห้าแปด ห้าแปด ก็สองสาม สองสาม สองสาม สามหก เลขสามตัวก็มีเด้อพี่น้องเด้อจัดมาอยู่ ศูนย์ห้าสอง ศูนย์ ห้าสอง ศูนย์ห้าสอง ศูนย์ห้าแปด ศูนย์ ห้าแปด เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมักก็ได้จัด ผู้ใดขัดก็ผ่านไป อันนี้ของ พญานาคพี่น้อง ได้มาจากหลานสาว หลานสาวให้มาออกอากาศ เป็นสะพานบุญให้พี่น้องเนาะ ปู่คุณเอามาจัดให้ ให้ได้เห็นกันของปู่คุณก็มีต่างหากเด้ออันนี้ของ สำนักเพิ่นอีกต่างหากว่ามันสิเอาออกแต่สำนักเจ้าของของผู้อื่นก็เห็นคือกันเนาะ ของผู้อื่นหาเทียเพิ่นเก่งเพิ่นหมานกะ ไปโศกไปหมานก็จังว่ากันไปอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ อันนี้ของ หนึ่งนะพี่น้องของที่หนึ่ง รอบแรกรอบแรกรอบหนึ่ง มาในสุดที่สอง บนล่างสุดสองบนล่างคือกันมีสุดไผสุดมันพี่น้อง เขียนให้พี่น้องเข้าใจก่อนบนล่าง บนล่างสุดสอง ที่เรียกว่าเสียวไผเอามันลงนะมัน มันโหลดซ่าเมื่อนี้อาจจะว่าเห็นอันหนึ่ง มันต้องเลยเอาลงน้ำกันเลย ย่อเวลาไปอีกเนาะพี่น้องเนาะ สุดสองพี่น้องก็สิได้เบิ่ง น้ำน้ำน้ำกันอันเดียวเลย สองอย่างไปเลยเนาะ อันนี้สุดสอง เลขเคียงเลขตั้งหลักก็มี อันนี้ก็เป็นสามโตคือกันเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิมี เอาไปจัดเอาไปเบิ่ง เอาไปเข้าขี้กันเบิ่งเด้อกับของเจ้าของ กับของสำนักอื่นก็ได้ ศูนย์ เก้า อาจจะเป็นตัวดังตัวเด่นเลขก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสาม ศูนย์เก้าสามออกไปแล้วดิแต่ว่ามันมาจังสีเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าจับคู่ก็มีอยู่สามตัวมีอยู่เด้อพี่น้องเด้อสามตัวพี่น้องเอาไปจัดเอา ไผมักตัวใดก็จัดคัดตัวใดก็ผ่านเลย จับคู่ก็มีมา อันนี้ ให้เอาเป็นจังสีสิบ่งามกว่าบ่ฮึเป็นแบบนี้ไหม จัด ตารางแบบนี้สิงามกว่าเด้พี่น้องเนาะ ตารางแบบนี้งามกว่า นี่ลงมาจังสี่ นี่ นี่นี่ออกมาจังสี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ อยู่ในแหลมนี่เด้อ นี่ อันนี้ก็มาแหลมนี่ เฮ็ดเอาไม้เฮ็ดตั้งไม้ตั้งไม้ นี่ก็มาแหลมนี่ มันสิเป็นตะเบิงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ที่ในแหลมนี่เลขตัวเก่ง สามตัว เอาไปจับหมุนกันเด้อพี่น้องเด้อ ไม่จัดสามตัวเลขก็ได้ เป็น สามตัวเก่ง สามตัวเก่ง นี่แบบนี้ อันนี้สุดสอง จับคู่ ให้เจ้าจับสามตัวมาสูตรนี่งามเด้อพี่น้องเด้อ จับสามตัวมาจัดให้ไปเลย เดี๋ยวจังเบิง จับคู่กันพี่น้อง งามๆเนาะ มีหกคู่นี่อันนี้มีหกคู่ เอาอย่างละสามไปเลยเนาะ ศูนย์สอง ศูนย์สอง ตัวเก่าก็มาพี่น้องเอ้ย ศูนย์สาม ศูนย์สาม ศูนย์หก ของงามของจบเด้อพี่น้องเอ้ยเลขแต่ละคู่ จัดออกมาแล้วจับออกมาแล้วพี่น้อง เก้า เก้าสาม น่าเอาไปจัด น่าเอาไปหาลอตเตอรี่เด้อพี่น้องเด้อ เก้าหก เก้าหกเก้าแปด เลขสามตัวบานนี่ สิมีเต็มมีตันแล้วก็บ่จักดอกพี่น้อง หาให้ได้เด้อ ของสวยๆงามๆสุด สุดสองนี่ล่ะมัน สุดสองนี่ล่ะสวย สุดแรกบ่ประทับใจปู่ขุนปานใดดอกปู่ขุนประทับใจสุดสองพี่น้อง สามตัว เก้า ศูนย์สอง เอาเก้าศูนย์สามก่อนเนาะเก้าศูนย์สามออกไปแล้ว กับว่าแน่อาจจะกลับมาได้เนาะมาแบบนี้เด้ เก้า ศูนย์ สอง ยาเต็มยาตัน เลขสามตัวนี่ เก้า ศูนย์ หก เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ถ้าเบิ่งคลิปฟันธงของปู่ขุนเด้อ เดี๋ยวสิว่าบ่เห็นประกาศไว้ก่อนบอกไว้ก่อนสิคือเที่ยวก่อน ผู้ลางคนก็ว่าบ่เห็น สุดฟันธง ฟันให้คักๆศูนย์สามกับเก้าศูนย์สามเนาะพี่น้องเนาะเที่ยวก่อนเที่ยวนี้ก็มาอีก เที่ยวนี้ก็ยังมาอยู่ยังเขามาคือเก่าของเขาอยู่ ก็บ่แน่เนาะเลขตัวเก่ามันก็มาออกได้คือเก่า ไปเบิ่งเอาเด้อรัฐบาล หาเบิ่งลอตเตอรี่เอา มีกลมเด่นฟัน ฟันล้านพี่น้องกลมเด่น ฟันล้านเลย ฟันล้านให้กลมเดียว ฟันล้านฟันล้าน ตัวร่องพี่น้อง เมื่อนี้เป็นตัวกันได้พี่น้องได้นี่เด้อ เนี่ยกัน ตัวร่องให้สองคู่ ติดศูนย์นี่มักเป็นตะไนพี่น้องนี่ วิ่งให้ตัวเดียวนำ มันบ่ทับประทับใจปานใด วิ่งให้ตัวเดียวนำเลยพี่น้องวิ่งวิ่งให้อีกตั้งหาก วิ่งให้อีกตั้งหากเนาะอันนั้นบ่วิ่งอันนี้วิ่งให้อีกตั้งหาก ให้พี่น้องเอาไปจัดเลย จัดวิ่งให้อีกตั้งหากวิ่ง ศูนย์ สองเอาไปจัดเด้อพี่น้องเด้อ ไปหลุดเอาไปจัดไปหลุดกัน หารัฐบาล ด่วนๆเลยสิหาบ่ทัน สิหมดแผงก่อนแล้วลอตเตอรี่พี่น้องเอ้ยศูนย์สอง จัดล้านจัดล้าน อันนี้ปู่ขุนบ่ได้นำกระแสผู้ใดเด้อของปู่ขุนเองเด้อมันมาแบบนี้เด้อสูตรมาจังสีเด้อ เป็นโตมาละเด้อ บ่ได้ติดกระแสผู้ใด มีแต่ลูกหลานส่งมาตะโดนแล้วหังมาท่านเอาออก ตองวัดตองวัดมาเลย มานี่ สามตัว จัดเต็มจัดเต็ม ฟันล้าน จัดเต็มพี่น้องจัดเต็ม ฟันล้าน ศูนย์ หกสาม ศูนย์หกสามศูนย์เก้าหนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า แปด ตอนเย็นอาจจะเห็นฟันธงเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า บ่มีตัวสิเฮ็ดมาอีกแล้วล่ะเบิ่งส่งคันมาก็สิเอาให้อยู่ดอกคันมีสำนักใดเอาเข้ามาก็ได้ส่งมา เดี๋ยวให้เบิ่งอีกอยู่ นี่นี่อย่าไปกวนกันอย่ากวนกันอยู่ไผอยู่มันลูก อย่าเข้าไปไปอยู่ไผอยู่มันเด้อ สุกมาน้ำกันนี่ เขาเอามาปล่อยน้ำกันเด้อจะไปกวนกันอย่างลูกเอ้ย อันนี้ก็ตัวกันได้อพี่น้องเด้อ ตัวล่องเก่งเด้อนี่เด้อบ่แม่นธรรมดาเด้อนี่เด้อ ล่องเก่งคือกันนี่เลขสามตัว ตัวฟันเอาไว้กลาง ฟันหางเดียวคือศูนย์สอง เก้าศูนย์สองกับฟันอีก มันนั่นกับตัวล่องพี่น้อง จัดเต็มจัดเต็ม มือแรงอาจจะเห็นชุดฟันธงของปู่ขุนเด้อ ถ้าเบิ่ง แล้วสิว่าบ่เห็นคือเที่ยวก่อน ผู้ใดถ่าผู้ใดถ่าติดตามของปู่ขุนนี่ต้อง ตาอย่ากระพริบเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ให้ ของพญานาคไปก่อน ผู้ใดถ่าสุดฟันธงอย่ากระพริบตา สิเป็นตอนเย็นๆพุ่นละ ไปได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ ตั้งท่าไว้ถ้าเบิ่งสุดฟันธงเด้อพี่น้องเด้อ เอามานี่เลขพญานาค หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อย หกสิบหกพี่น้องชุดที่หนึ่ง ธรรมดากับชุดไผชุดมันแห่งลง มันลงในคลิปเดียวไปเลยสำบายใจเนาะ บ่ต้องมารอ ชุดที่หนึ่ง เลขเคียงก็มีสองสามห้า จับคู่ โอ้ลืมกลมเด่นให้เพิ่นตัวตัวนี้ไหมอืม สั่งมาลืมแต่หาเนี่ยหานี่หานี่ กลมให้เพิ่นก่อน ลืมกลมลืมกลม ลืมกลม กลมหาสอง ล่องหาแปด คือจัง เลขสามตัวละพี่น้อง จับคู่ก็มีห้าสองห้าแปด สองสาม สามหกมีสี่คู่ว่าหลายหางพี่น้องมีสี่หางสี่คู่ กลมเด่น เน้นเลย ฟันเลย คือห้าสอง ตัวร่องก็ห้าแปด สามตัว ตัวกันกับสองสามสามหก สามตัวกับ ศูนย์ห้าสอง ศูนย์ห้าแปด ตัวเก่ง ตัวตัวเก่งตัว อัดก็คือตัวจัดก็คือ ศูนย์ห้าสองตัวร่องศูนย์ห้าแปด อันนี้กับบนล่างคือกันพี่น้องสุดสอง สุดสองในงามพี่น้องงามงาม ใครเห็นก็ต้องบ่ปาติโต้โลด บ่ได้นำ กระแสผู้ใดเด้อพี่น้องเด้อมาแบบนี้เอง จัดเอง มาเอง ในตำรามาแบบนี้เลยเป็นคูคูมาแบบนี้เลยจัดออกเลย เลขเคียงเลขตั้งหลักก็มีสามศูนย์เก้า จับคู่ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์หก วิ่งลูดให้อีกแถมให้อีกศูนย์สอง อาจจะเป็นตัวขอดข้อกันเนาะพี่น้อง เก้าสามเก้าหกเก้าแปด สามตัวกับเก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์สองเก้าศูนย์หก กลมเด่นกลมเน้น จับคู่กะ ศูนย์สองพี่น้อง ศูนย์สองฟันล้าน สามตัวกับเก้าศูนย์สองฟันล้าน เก้าศูนย์สามก็ล่องเก้าศูนย์หกก็ล่อง พี่น้องไผเข้ามาแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อกดกระดิ่งไว้ให้แน่อย่าเปิดเบิ่งซื้อกดยกโป้ให้นำแน่ ให้ได้ยกโป้แน่ นี่เบิ่ง บ่มีผู้ยกโป้ให้ไหม มีแต่ผู้เขามาเบิ่งซื่อๆยกโป้ให้สิหลายๆเนี่ยกดยกโป้มันบ่ยากนี่ กดปั๊บมันก็ยกขึ้นมาพอว่ารถยกหม่องยกโป้นั่นกดหม่องยกโป้นั่น ก็ขึ้นรถก็ไล่กันมารถ กดไล่ให้แน่หลายๆเนี่ยมาเบิ่งแล้วก็ กดยกโป้โอ้ยบ่ได้นักเลยนะพี่น้องเอ้ยหาเลขเก่งๆดังๆมาให้ จัดเลขสุดเด่นๆดังๆแม่นๆมาพร้อม เอาแคปหน้าจอแคปหน้าจอ กะตกกลมตัวเด่นนี่ยังก็เบาไปแล้วนะ สุดหนึ่งกับกลมศูนย์หาสองอันละ สุดสองกับกลมศูนย์สองอันละเลขสามตัวก็คือกลมมัน จัดหนักพี่น้องฟันล้านฟันล้าน ให้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนวันที่ หนึ่งมิถุนาที่จะถึงนี่ลำลำเรื่อยๆกันเด้ออย่าลืม ติดตามปู่ขุน แล้วอย่าสิว่าผู้ลางคนก็ว่าโอ้ย ลางคนก็มีคอมเมนต์มาให้โทรมาอยู่ว่าโอ้ยบ่ได้นั่นเพิ่นว่าอย่าลืม เมื่อแรงก็เห็นฟันธงแล้ว ถ้ามีสุดใหม่ ผู้ใดเข้ามาอีกก็จังเสียมาลงอีกบ่สั่นก็มีซ้ำนี่ของรัฐบาลเนาะ ก็จะได้สรุป กันเลย ให้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนโชคดีเด้อโชคๆมันๆกันเฮงๆปังๆกันวันที่หนึ่งมิถุนายน เลข เขาคือเก่านั่นล่ะแตกคือเก่า แตกล้านคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ให้ เฮงๆปังๆกันลำๆรวยๆกัน เงินทองไหลมาเทมาอย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อ เอฟ ซี เด้อพอกันไหมคลิปต่อไปสวัสดี